สวัสดีกันด้วยนะครับ เนื่องจากที่เห็นกันไปเมื่อกี้นี้นะครับ ผมขอโทษมากๆ มัน เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ จึงต้อง ถ่ายคลิปตอนต้นใหม่ ซึ่งเราก็เล่นไปนิดนึงแล้วนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษสำหรับความผิดพลาดนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก Megamallstory ให้ทุกคนติดตามต่อด้วยนะครับ ยังไงก็ไปดูกันเลย ที่จะมาเก็บเงินเพื่อไปซื้อโรงหนังกันนะครับ นี่คือแผนคร่าวๆ ตอนนี้เราได้หัวใจมา สิบสี่ อันแล้วนะครับ เหลืออีก สิบเอ็ด ดวงทุกคน เราจะได้ร้านลูกอมเพื่อไปทำคอมโบ ตอนนี้ ทุกคนว่ายังไง ล้างสต็อกเราได้ตังค์แค่นี้จริงๆหรอ โอ้โห แค่นี้จริงดิ เติมสต็อกแล้ว ซื้อของหน่อย ขอหัวใจครับ หัวใจ หัวใจ กดหัวใจให้หน่อยครับ ชอบมาก ชอบมาก ต้องให้หัวใจแล้วเปล่าพี่ชาย หัวใจไม่ขึ้นเลยอ่ะ พี่ชายขอหัวใจหน่อยดิ เฮ้ย ได้หัวใจมาดวงนึง ทุกคน ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว อีกสิบดวง สิบดวงเท่านั้นทุกคน เราจะทำความฝันนี้ให้เป็นจริงได้ไหม กับในคลิปนี้ ขอเพียงคลิปนี้เท่านั้นทุกคน คลิปนี้เป้าหมายของเราคือสร้าง นั่นแหละโรงหนัง อันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้จริงดิ แบบย้ายฝั่งอะ ให้มันหมุนอะ โอ้โห ได้ตังค์มาเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องการหัวใจอีกเก้าดวง ซึ่ง เราน่าจะเอาตังค์ไปทำการลงทุนก่อนนะครับ ตรงนี้เลย บริการหญิง ลงทุน ใช่ เลขาเขาได้มาคุยกับเรานะครับ ตกลงฉันบอกให้เขาเริ่มพัฒนาเตรียมที่ดินเลย กุณาแบบ กรุณารอสักพักจนกว่าจะเสร็จนะคะ ไหนเราไปดูซิว่าเขาทำอะไร โห มีบอกด้วย ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่เราเห็นอยู่นะ นี่ไงการพัฒนา โอ้โหได้ โอ้ยเร็วอยู่ นี่เราก็เสียตังค์ไปกับการอันนั้นก่อน เพราะว่าตังค์เรายังไม่ได้ใช้ไงทุกคนเราจะต้องการหัวใจก่อน เราก็เลยจังหวะเนี้ยที่เราจะทำอีกอย่างหนึ่งเราก็ไปดูว่าการลงทุนตรงนั้นเราจะได้อะไร กลับมาบ้าง เผื่อได้หัวใจไง เออ เฮ้ย ร้านเบเกอรี่ level up แล้วทุกคน นี่ราคาขึ้นหนึ่ง ชื่อเสียงเพิ่มอีกสิบสาม เรามาอัพกัน อัพอันนี้ไป ห้า อันนี้อีกสอง ไป เนี่ยแหละ นี่เหลืออีกหนึ่งคน รอเลย ได้แน่ๆ คนนั้นอะเดินขึ้นไปแล้ว เอาไม่ขึ้นอ่ะ โหย ซื้อผลไม้ ฝากผลไม้ เป็นสาวรักสุขภาพไง เฮ้ย ได้หัวใจยี่สิบแล้ว เหลืออีกห้าดวง ทุกคนอีกห้าดวง เราจะทำได้ไหม ทุกคนอีกห้าดวง เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เราพูดไปงั้นละ <laughs> โอ้โห โอ้โห บอสคะ ท่านรู้เรื่องพัฒนาเตรียมที่ดินในสวนหรือเปล่าคะ การพัฒนาเสร็จแล้วนะคะ มีคนใหม่จากสวนเริ่มมาใช้ห้างของเราแล้ว ว่าไง หวัดดีพี่ซ้าย พี่ซ้าย มา มาเข้าห้างเราเยอะๆนะ อ๋อ ถ้าเกิดพัฒนาลงทุนนี่คือ จะได้นี่ใช่ไหม อ๋อ ได้คนเพิ่ม อย่างนี้นี่เอง อืม แล้วเราจะได้คนมาใช้ ห้างสรรพสินค้าของเราเพิ่มขึ้น ก็ขาดแค่อีกห้าดวง วันนี้ได้ตังค์แค่เก้าสิบเอ็ดบาทก็ถือว่าไม่ได้แย่ แย่ อยู่ แต่ไม่เป็นไร มีการลงทุนเพิ่มขึ้น นี่ไงเราจะมีคนมาใช้ในวันนี้เพิ่มขึ้นอีกตั้งสองคนนะทุกคน หัวใจได้มาอีกหนึ่งแล้วเนี่ย เหลืออีกสี่ดวง ทุกคนว่าวันนี้เราจะได้ไหม ภายในเนี่ยวันเนี้ยเราจะได้ไหมหัวใจสี่ดวง อันเนี้ยได้มาอีกหนึ่งดวงแล้ว นี่ ว้าว ว้าวอะไรเล่าพี่ไซร้าน ร้านผักเราว่าก็เริ่มขายดีแล้วนะ เพราะว่าเราต้องอัพร้านผักหลังจากนี้ รอทำคอมโบให้เรียบร้อยก่อน เฮ้ย ไม่ได้เหรอ อีกสามดวงเองหัวใจอ่ะ แล้วตอนนี้มันเวลอัพยังอ่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งคน นี่ไง หนึ่งคน นั่นไง มีไอราคาเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงเพิ่มอีกสิบสอง แล้วเราก็มาสต็อกสอง อันนี้สอง ไปอีกหนึ่ง อ่า นี่ไงคนใหม่ชื่ออะไรเนี่ย บริกรหญิง อ๋อ ติดตาม ติดตามทำไมไม่ติดตาม เฮ้ย กดผิด กดผิด โอ้ เลขที่สิบสาม บรอนดี้เค พอใจกับซูเปอร์มาร์เก็ต จึงกลายเป็นลูกค้าประจำ เอ้ย หนึ่งพันบาทรับแล้วที่นี่ บอนนี่เค ได้ให้ หนึ่งพัน บาทแก่ท่าน ให้เราทำไม ฉันอยากจะมอบเงินสักเล็กๆน้อยๆ หวังว่าท่านจะนำไปใช้พัฒนาห้างแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้น โอ้ อย่างนี้เราก็ตังอู้ฟู่เลยสิ โอ้ฟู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  ฟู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  เฮ้ย อย่างนี้เราก็เอาลงทุนได้เหรอ สี่ร้อยเราเอาไปลงทุนก่อนไหม ลงทุนเลยเพื่อที่จะได้คนมาใช้ห้างของเรามากขึ้นไง รอสักแป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้ตังมาเยอะอยู่ สองร้อยกว่าบาทกับอีกตังพันหนึ่งจากคุณเคร ขอบคุณคุณเคนะครับ ลดวันหยุดทุกคน วันนี้เราต้องได้ตังค์เยอะและหัวใจเยอะๆแน่ อยากได้หัวใจมากตอนนี้ ไงคุณเค คุณเค ผู้สนับสนุนหลักนะ คุณเคอ่ะ อืม หัวใจอยากได้หัวใจ ได้เท่าไหร่แล้ว หกสิบกว่าบาท อืม เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งดวงแล้วทุกคน เหลืออีกแค่สองดวง ตอนนี้เรากำลังดูอยู่นะครับว่าร้านนี้เหลืออีกห้าสิบคน ร้านผักเหลืออีกสามสิบสามคน นี่ไงร้านดอกไม้เราจะไปขึ้นเรื่องสองแล้วเหลืออีกหกคน ถ้าเริ่มพัฒนาเลยค่ะพัฒนาเสร็จแล้วนะคะ มีคนมาจากสวนอีกสองคน ว่าไงสวัสดีครับ คุณลุง คุณลุงฝากมาสนับสนุนห้างของเราด้วยนะครับ นี่เราได้คนมาอีกสองคนแล้วทุกคน แสดงว่าเราจะมีลูกค้าเพิ่มอีกสองคนในวันพรุ่งนี้นะครับ หญิงทำงานอ่ะมีงานประกาศผลห้างแล้ว เราได้ที่ แปดเจ็ดหนึ่ง สงสัยว่าคราวนี้เราจะดีขึ้นไหม ร้านที่มียอดขายสูงที่สุดของปีนี้คือ เราว่า เออ นั่นไง เรากำลังจะพูดเลยว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแน่ๆเลย มาดูกันเถอะ ขอดีขึ้นอ่ะ อย่าร่วงก็พอ หกร้อย หกร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เราว่าได้ สองพัน เราซื้อโรงหนังได้แล้วทุกคน พยายามติดระดับสูงๆในปีหน้าด้วยนะ เฮ้ย ทุกคน เนี่ยแหละ เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์ทุกคน เราได้โรงหนัง เราได้โรงหนังมาแล้วทุกคน ได้แบบงงๆช็อกๆ เดี๋ยวเรารอทำคอมโบก่อนนะครับ แล้วก็ จะย้ายสองอันนี้ขึ้นไปก่อน จะสวัสดีครับผมจะเรื่อง อืม อะไรคือผู้หญิง อะไรคือโนขนม ขนมคืออ่ะ เออ อย่าพึ่งสิ แล้ว แล้วเราเสียตังค์ไปกับอันนั้นเมื่อกี้นี้ คอมโบ ขนม สามร้อย ห้าร้อยป่ะอันนั้นอ่ะ งงมาก แล้วเราก็เสียตังค์ไป ตอนนี้คือเราต้องมานั่งเก็บตังค์ใหม่ อะไรเนี่ย ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอจริงๆ แบบ ฉันบอกแล้ว ทุกอย่างมันต้องมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งงง งงกับตัวเองมาก เลขที่ ยี่สิบสอง แพมเดรี่ พอใจกับร้านเบเกอรี่อย่างมาก และกลายเป็นลูกค้าประจำแล้ว คุณแพมให้ตังเรา นั่นไง คุณแพมให้ตังเรา หนึ่งพัน บาท เนี่ย แล้วมันก็มีอะไรที่น่าเหลือเชื่ออีกละ ทุกคนดูสิ เนี่ย แล้วเราได้หัวใจยี่สิบห้าละ งง ทุกอย่างมันเป็นใจเกิน ถ้างั้นเรามาก็อัปเดตกันเลย ข้อมูลอะไรเนี่ย เรามาดูกัน คอมโบ เดี๋ยวเราจะทำคอมโบอันนี้กันนะครับ คอมโบเด็ก ปุ๊บ เราก็ กดตรงนี้ แล้วก็นี่ รายชื่อร้านค้า แล้วก็ โอ๊ย ไม่ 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 ไม่ใช่ละ บริการแป้นเหรอ ใช่นี่ไง นี่ ซื้อร้าน ลูกอมมาใหม่แล้ว ซื้อเสียตังค์อีก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาย้ายสองอันนี้ก่อนนะครับ ย้ายขึ้นไป ท่านสามารถใช้คำสั่งย้ายเพื่อย้ายร้าน หรือสิ่งก่อสร้างที่อยู่ที่เดิมไปวางที่ใหม่ได้ หรือยังไงก็ตาม ท่านไม่สามารถย้ายของบางอย่างได้ เช่นบันได เอา นี่ย้ายอันนี้ เราว่าจะทำคอมโบไว้ตรงนี้เลย ใช่ แล้วก็อันนี้ ตรง มันใช้กี่ช่องนะ สองแหละ แล้วก็กลับมา ไปดูที่ร้านค้าใหม่ ร้านลูกอม หนึ่งร้อยเอง นี่ตรงนี้เลย คอมโบ คอมจอยก็กลับ แล้วเราก็จะได้ combo อันนั้นมาใช่ไหมล่ะทุกคน ข่าวห้างนะครับ combo อินสมมุติได้สร้าง combo อันแรกเกิดขึ้นแล้ว combo คือกลุ่มร้านที่เข้ากันได้และตั้งอยู่ในชั้นเดียวกัน combo ที่สามารถเพิ่มชื่อเสียงและสินค้าได้อย่างมาก ดังนั้น คุ้มค่ากับการสร้างอย่าลืมว่าท่านสามารถใช้คำสั่งย้ายเพื่อย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่นๆได้ โดยไม่ต้องสร้างใหม่ ท่านได้ combo แล้ว combo นี้จะช่วยเพิ่มยอดขายของเราได้มากแน่ๆ พยายามสร้าง combo ให้ได้มากที่สุดกันนะคะ นั่น combo แรกมาแล้วทุกคน อ่ะ ปิดร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายอันนี้ ไม่ เราจะสร้างบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เฮ้ย อันนี้มันห้าร้อยน่าลงทุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เราจะอันนั้นก่อนนะครับ สร้างโรงหนังไง เพื่อปั่นตังค์ให้เรามีตังค์ เพิ่มมากขึ้นนะครับทุกคน นี่ทางบันไดตรงนี้ กับตรงนี้ กับ แล้วก็ มาเลยครับ โรงหนังของเรา ตรงนี้ต้องกังวล ถ้าลบร้านพิเศษ ร้าน เอ้ย นี่ ชั้นข้างบนสุดเลยพี่ชาย บอสคะ ที่สมมติผ่านไปเงื่อนไขการอัปเดตถัดไปแล้วค่ะ รีบอัพอันดับกันเลยค่ะ เฮ้ย ผ่านได้ไง ผ่านเดี๋ยวผมงงลืมเช็ค ก็คือยอดขายต่อเดือน สองร้อยห้าสิบผ่านแล้ว ร้านค้าเราผ่านแล้ว เรามีสิบล้านขึ้น จำนวนลูกค้าประจำก็มีแล้ว เราไปเลย เยี่ยมไปเลย เพราะความสามารถในการบริหารของท่านเราได้เลื่อนระดับเป็นห้างหนึ่งดาวแล้ว ตอนนี้เราสามารถวิจัยร้านค้าประเภทใหม่ได้แล้ว ร้านค้าใหม่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นอีก ทำต่อไปนะคะ เนี่ย แค่ อี พี สองเราก็ได้หนึ่งดาวมาแล้ว ชิว เอา ไปดูร้านค้าใหม่กันดีกว่าทุกคน เราได้ร้านอะไรมาบ้าง อ๋อ เอ้า ไม่เห็นมีเลย ราคาพิเศษก็ยังไม่มี หรือว่าต้องไปดูที่ไอ้นั่นนะ เอา เอา เรายังไม่ได้ดูเลย ข่าวใหม่มาแล้ว แหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้สมมติมีโรงพยาบาลแห่งใหม่ โรงหนังแห่งใหม่แล้ว ผู้กำกับชื่อดังก้องโลกเจมส์คาเมลูส เออ เจมส์คาเมลูส เข้าพิธีเปิดด้วย ด้วยความตื่นเต้น ไปเมืองข้างๆเพื่อดูเข้ามา เราจะรอดูกันว่า inthemoodz จะมีประเด็นอะไรซ่อนอยู่อีก ทุกคนในเมืองกำลังพูดถึงเรา ชื่อเสียงของเราพุ่งถึงขีดสุด บอสคะ ความนิยมของเราพุ่งถึงขีดสุดถึงวันแห่ช็อปแล้ว วู้วันแห่ช็อปเราจะกวาด เออเออ ตังติดลบ งง ตังติดลบเลยทุกคน บอสคะ ตอนนี้เราเป็นห้างระดับหนึ่งดาวแล้ว ในที่สุดยอดขายเราก็ เราเริ่มขยายได้แล้ว การขายห้างนั้น การขยายห้างนั้น ให้เลือกโครงการจากเมนูลงทุนค่ะ นี่คือโอกาสการเติบโตนะคะ ไหนดูสิ นี่ไง ห้าร้อยเหรอ ขอเก็บเงินก่อนนะ ไหนเรามาดูกันเราจะได้หัวใจเท่าไหร่เพื่อที่จะไปสร้างนู่นสร้างนี่ต่อ อ๋อ แสดงว่าเราต้องเก็บหัวใจมาที่ซื้อแปลนแน่เลยเนี่ย นี่ไง จริงด้วย ร้านเกม ร้านเสื้อผ้าสมมติ ห้องน้ำ เราต้องสร้างห้องน้ำด้วยนะทุกคน เราไปดูคอมโบก่อนไหม เราจะได้มารู้ว่า ควรจะทำอะไรไหน เรามีโฆษณาใหม่ด้วยทุกคน สี่สิบห้า บาท จะได้ชื่อเสียงในการแห่ช็อปเพิ่มขึ้น ทางนั้นเราก็เปิดไปเลย แล้วเราก็มาดูกันที่ คอมโบดีกว่า ไหน คอมโบ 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 นี่คอมโบ เรามีคอมโบลูกอมแล้ว นี่ร้านเนื้อกับร้านปลาเรายังไม่เห็นนะ อาหารจีนกับร้านหนังสือ เราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามีจริงเปล่า ซื้อแปน นี่ไงร้านอาหารจีนร้านหนังสือ ห้าสิบกับแปดสิบเลยเหรอ ร้อยสามสิบ เราจะค่อยๆเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ยังไงเราก็มีเวลาอยู่แล้วบอสคะ สมาคมห้างสรรพสินค้าเพิ่งส่งเงื่อนไขการสู่อันดับถัดไปมาค่ะ ก็คือขายได้เดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบ ร้านค้าส่ง ยี่สิบล้าน ลูกค้าประจำห้าคน สร้างโรงหนังเรามีโรงหนังแล้วไง เราพร้อมเวอร์ พยายามเข้าสู่อันดับต่อไปกันเถอะค่ะ เฮ้ย น่าน่าน่ามีคนขึ้นไปแล้วก็ลงมา งงมากทุกคน ได้หัวใจยี่สิบเอ็ดดวงแล้วทุกคน ค่ะ จากการคำนวณของเรา สาม เอฟ Supermarket มียอดขายสูงต่อเดือนถึง ห้าร้อย แล้ว เมื่อเราเอาโทรศัพท์โทรศัพท์ไปสอบถามพนักงานพาสไทม์ตอบว่า จริงหรือเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย ช่างเป็นแรงบันดาลใจเสียจริง หวังว่าฝ่ายบริหารจะเข้าจะใช้ส่วนเล็กๆน้อยๆนี้ของเงินก้อนนี้เพื่อสร้างอะไรใหม่ๆบ้างนะ นี่ด่าเลยชม นี่ไง ยี่สิบห้า เออ ได้หัวใจด้วย เราได้ตังค์มาก่อนเอ้ย เลขที่แปด พาโรพี พอใจกับตู้กดเหรียญ What? จึงได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์ ได้สวนสาธารณะมาครับ เป็นเหมือนที่พักผ่อน เราอยากจะย้ายอันเนี้ย เหมือนมันเป็นอะไรนะ ดี ที่สามแล้วทุกคน เราอยากจะย้าย เดี๋ยวไม่ย้ายหรอก ขอมาดูอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะทุกคน ซุปเปอร์มาร์เก็ตสาขาพิเศษยังไม่มา เอ่อ ได้อะไรมานะ อ๋อ นี่ไงที่พัก เราอยากจะย้ายเนี่ย ร้านเบเกอรี่มาอยู่ข้างๆร้านนี้เลย เราก็ค่อยทำคอมโบอาหารจีนตรงนี้ก็ได้มั้ง หรือตรงนี้ ตรงแถวๆนี้แล้วกัน ค่อยย้ายแล้วจัด ย้ายสี่ช่องก่อนดีกว่า เรามาย้ายสี่ช่องกันก่อน ย้ายสี่ช่องจากตรง ตรงนี้ มาตรงนี้ เอ้า ย้ายไม่ได้เหรอ เออ เนี่ย เหยียบมาสุดเลย ไม่ ใช่ ตรงนี้แหละ เอ้า ไม่ ตรงนี้ เออ โห แพงจังอ่ะ ในบอกห้าสิบ สี่ตารางเหรอ สองร้อย อยากจะย้ายร้านอันนี้ขึ้นไปเหมือนกันนะ จะได้ดูเป็นโซนๆดี แต่ว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนก็ได้ทุกคน นี่ ตอนนี้เราลองไปดูที่การลงทุนห้างไหม เพราะว่าตอนนี้เราต้องเก็บหัวใจเรามาทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ ใช่ ลงทุน ตกลงฉันจะบอกให้เขาเริ่มพัฒนาห้างขนาดเล็กคุณนะยอสักครู่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็ทำทุกอย่างที่เราต้องการใน อี พี นี้เสร็จแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือติดตามผลงานของพวกเราต่อไปด้วยนะครับ ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์หรือเกมอะไรมาให้ทุกคนได้ดูอีก วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย